Mega win แล้ว Epic เอ้ย เฮ้ยทุกคน บวกเท่าไหร่เนี่ย bet 15 บาท ตายแล้ว โอ้ ซื้อ1,500บวกไปหมื่นกว่า โอ้โห คุ้มมากๆเลย ใครไม่เล่นถือว่าพลาดเลยนะคะ แล้วนะคะ มาเจอกันอีกแล้ว นี้อยู่ในเกม Hex ในค่าย Relax Gaming นะคะ มาถึงนะคะ เราเล่น bet ที่ 15 บาท โอ้โห คิดว่าจะได้ scatter นะ โอ้โห ไอหัวควาย ซื้อไปเลยที่1,500มาถึงก็จัดไปเลยค่ะ วายมา โอ้โห อนาคอนด้ามาว่ะ วิวายไม่มีประโยชน์ แล้วมันจะมาทำไมนะ108ล็อกมา อนาคอนด้าอีกแล้ว ล็อกมารอบนี้เป็นอะไร โอ้โห เจ้าตุ๊กตา Mega win แล้ว Epic เอ้ย เฮ้ยทุกคน บวกเท่าไหร่เนี่ย bet 15 บาท ตายแล้ว โอ้ ซื้อ1,500บวกไปหมื่นกว่า โอ้โห คุ้มมากๆเลย ใครไม่เล่นถือว่าพลาดเลยนะคะ อยากเล่นกดที่ลิงก์ที่ปักหมุดในคอมเมนต์นะคะ กดลิงก์มาได้เลย รอบนี้นะคะ เราเล่นซื้อฟรีที่ 1,500 บาทนะคะ บวกไป โอ้โห เท่าไหร่ไม่รู้อะรู้แต่ว่า หมุนฟรีบวกไปทั้งหมด 1,170 กว่าบาทนะคะ ใครอยากเล่นก็กดลิงก์ที่ปักหมุดมาไว้นะ รอบนี้ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ